สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ วันนี้มีข่าวด่วนข่าวดังเรื่องกรณีตำรวจยศพลตำรวจตรีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรคนหนึ่ง เป็นโฆษกของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค ไปให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว คดีกราดยิงที่หนองบัวลำพู ผู้สื่อข่าวถามเกี่ยวกับเรื่องจำนวนศพ นะว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเท่าไหร่ ปรากฏรองผู้บัญชาการตำรวจคนนี้ครับเป็นยศระดับนายพล พูดไปหัวเราะไป <laughs> นะ ผมไม่เข้าใจเลยนะครับว่าวุฒิภาวะของคนที่เป็นนายพลเนี่ยทำไมมันถึงต่ำเตี้ยขนาดนี้ คนแบบนี้มันไม่น่าจะเป็นนายพลเลยนะ เด็กตายตั้งหลายตั้งหลายคนประชาชนตายตั้งสามสิบเกือบเท่าไหร่นะเกือบสี่สิบศพสามสิบแปดศพหรือไงเนี่ย เขาถามเกี่ยวกับเรื่องจำนวนศพจำนวนคนตาย คุณบ้าหรือเปล่าคุณขำอะไรของคุณ คุณเป็นนายพลมาได้ยังไงเนี่ย ใครเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ย ช่วยเรียกไปอบรมตักเตือนหน่อย ผมว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยนะ มันน่าจะเป็นการผิดวินัยร้ายแรงนะควรที่จะให้ออกจากราชการลงโทษมันไป ถ้าถอดยศได้ยิ่งดีเลยเป็นนายพลมาได้ยังไงวะ ฮะ เป็นถึงรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเป็นถึงโฆษก แต่คุณไม่ได้มีสำนึกอะไรเลย นะเห็นเป็นเรื่องสนุกสนานไปได้เขาถามเรื่องคนตายเท่าไหร่คุณพูดไปหัวเราะไปบางคนก็ถามว่าคุณ หัวเราะ หาญาติผู้ใหญ่คุณหรือไง ญาติผู้ใหญ่คุณตายหรือไงคุณต้องหัวเราะอย่างนั้นน่ะ ฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฝากพลเอกประยุทธ์นายกมีหน้าที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติคนแบบนี้ต้องลงโทษทางวินัยร้ายแรงปลดออกไป นะดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะคุณมาให้สัมภาษณ์ในฐานะโฆษก คุณก็เป็น เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วคุณปฏิบัติหน้าที่ นะไม่เหมาะสมเลยอ่ะคนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองคุณยังสามารถที่จะอยู่ในตำแหน่งได้อีกหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ให้ พลตำรวจตรีคนนี้ออกมาขอโทษประชาชนบ้างแล้วคนแบบนี้ยังให้เป็นนายพลได้เหรอ นี่ถ้าผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือหรือเป็นผู้มีอำนาจนะผมจะถอดยศเลยจริงไหมครับพี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย